แมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในสโมสรเงินถุงเงินถังร่ำรวยระดับต้นๆของวงการฟุตบอลณปัจจุบันนะครับภายหลังได้กลุ่มทุนจากอาบูดาบีเข้ามาสนับสนุนทีมทว่าในอีกแง่มุมหนึ่งพวกเขาไม่ใช่เพียงแค่การลงทุนซื้อนักเตะสตาร์ดังเข้าสู่ทีมแต่ยังมองมาถึงการลงทุนกับอะคาเดมี่ของสโมสรด้วยซิตี้ลงทุนในส่วนนี้ไปกว่า200ล้านปอนด์นะครับสร้างสนามทั้งในร่มกลางแจ้งโรงยิมแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกอีกมากมายเลยซึ่งจุดเหล่านี้ทำให้เราเห็นนักเตะหลายคนก้าวขึ้นมาจากอะคาเดมี่ของพวกเขาสู่ทีมชุดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นฟิลโฟเดนลิโกลูอิสหรือแม้แต่โคพาเมอร์ที่เพิ่งปล่อยตัวออกไปครับวันนี้ขอบสนาม INSIDE จะพาไปดูว่านักเตะคนไหนบ้างที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่ของทัพเรือใบสีฟ้าก่อนที่ในช่วง 6 ปีที่ผ่านมาพวกเขาจะปล่อยออกไปพร้อมกับการได้เงินเข้ามาสู่สโมสรราวๆ260 ล้านปอนด์ครับเริ่มต้นที่รายแรกครับไปดูกันที่ในเคสของเคเลซี่ฮิกเอนาโชดาวเตะทีมชาติไนจีเรียที่ย้ายมาร่วมทัพแมนซิตี้เมื่อช่วงปี 2014 นะครับก่อนที่จะใช้เวลาไม่นานในการก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของแมนซิตี้ในชุดที่มีมาริโอ เปเนกินีเป็นกุนซือนะครับซึ่งในซีซั่นเปิดตัวฤดูกาล 2015 ถึง 2016 เนี่ยเจ้าตัวมีผลงานที่โดดเด่นซัดไป 14 ประตูจากการลงสนาม 35 เกมส่วนซีซั่นถัดมายังคงเป็นหนึ่งในขุมกำลังตัวหลักของทีมนะครับลงสนามไป 29 นัดทำไป 7 ประตูทว่าสุดท้ายครับด้วยโอกาสที่ค่อนข้างจำกัดบทบาทในทีมไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่นักทำให้ช่วงซัมเมอร์ 2017 เนี่ยเจ้าตัวเลือกที่จะย้ายไปร่วมทัพเลสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัว 25 ล้านปอนด์หลังจากนั้นเนี่ยกลายเป็นกำลังสำคัญของทัพเลสเตอร์ในการคว้าแชมป์ FA คัพเมื่อปี 2021 ด้วยครับปัจจุบันฮิกเอนาโชเนี่ยอายุ 26 ปีนะครับยังอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้สู้ศึกแชมเปี้ยนชิพแล้วก็เป็นกองหน้าตัวเลือกแรกของทีมในยุคปัจจุบันด้วยครับไปต่อที่รายที่ 2 ครับบาฮิมดีอาร์สแข้งชาวสเปนที่ย้ายมาเติบโตในอังกฤษกับแมนซิตี้ทว่าโอกาสกับทีมชุดใหญ่ไม่ได้มากมายอะไรนักครับลงเล่นในทุกรายการไป 15 เกมทำได้ 2 ประตูซึ่ง 2 ประตูนี้เกิดขึ้นในบอลถ้วยอย่างคาราบาวคัพเกมที่เจอกับฟูลแลมนะครับแต่กันนั้นครับด้วยผลงานที่อาจจะไม่ได้ลงเล่นมากนักแต่ว่าก็ไปเข้าทางเรอัลมาดริดยอมทุ่มเงิน 22.5 ล้านปอนด์ดึงตัวไปร่วมทีมเมื่อช่วงเดือนมกราคม 2019 แต่การย้ายไปทัพราชันชุดขาวครับไม่ค่อยได้รับโอกาสมากเท่าไหร่นักจนสุดท้ายเนี่ยปล่อยไปให้กับเอซีมิลานยืมตัวใช้งานแบบรวดเดียว 3 ฤดูกาลเลยครับพร้อมกับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยดีอาร์สกลับมาเป็นนักเตะของเรอัลมาดริดเรียบร้อยแล้วนะครับไปต่อที่รายที่ 3 ครับแฟนแมนยูน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับนั่นก็คือเจดอนซานโชเด็กในอะคาเดมี่ของเรือใบสีฟ้ารุ่นเดียวกับฟิลโฟเดนแต่ว่าเส้นทางการหาแข้งแตกต่างกันออกไปครับซานโชแยกทางกับซิตี้ในช่วงซัมเมอร์ 2017 นะครับเพราะว่าไม่ได้ติดทีมไปร่วม pre-season ด้วยโดยการย้ายไปร่วมทัพโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัว 18 ล้านปอนด์หลังจากนั้นเนี่ยต้องบอกว่าซานโชแจ้งเกิดกับฟุตบอลเยอรมันได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเป็นปีกตัวท็อปของศึกบุนเดสลีกาโดดเด่นทั้งเรื่องของการลากเลื้อยแอสซิสต์รวมถึงการทำประตูจนตกเป็นข่าวกับหลายทีมในทั่วยุโรปเลยครับสุดท้ายซานโชเลือกย้ายกลับมาเล่นในอังกฤษกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 73 ล้านปอนด์แต่นับแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ครับต้องยอมรับว่าผลงานของเจดอนซานโช ยังไม่ได้เฉิดฉายมากนักเหมือนตอนที่สวมชุดของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับไปต่อที่รายที่ 4 ครับชื่อนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่นะครับคือทางฝั่งของแซมเอโดซี่แข้งวัย 20 ปีตอนแรกเนี่ยเหมือนอนาคตกับแมนซิตี้จะสวยงามนะครับเพราะว่าเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเนี่ยเปิดโอกาสลงสนามในช่วง pre-season ปี 2021 แล้วก็ตอบสนองได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับทำประตูได้อย่างต่อเนื่องหลังจากนั้นเนี่ยเขาได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ที่พบกับเลสเตอร์ซิตี้แต่ว่าหลังจากนั้นชื่อของเขาเริ่มหายไปจากทีมชุดใหญ่ครับก่อนที่ล่าสุดมีข่าวว่าย้ายไปร่วมทัพเซาท์แฮมป์ตันเมื่อช่วงซัมเมอร์ 2022 ด้วยค่าตัว 10 ล้านปอนด์ปัจจุบันเนี่ยเอโดซี่ยังคงเล่นอยู่กับทัพนักบุญนะครับแต่ว่าการทำประตูเนี่ยสถิติไม่ค่อยสวยงามเลยทั้งที่เล่นเป็นตำแหน่งตัวรุกริมเส้นทำไปได้เพียงประตูเดียวและยังไม่มีแอสซิสต์เลยครับรายต่อมาครับมีนามว่าเชียสชาวครับมิดฟิลด์ที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างแท้จริงลงเล่นให้กับทีมชุด U18 ปี U21 ปีแต่ว่าน่าเสียดายครับไม่สามารถไต่เต้าขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้โดยได้รับโอกาสลงเล่นไปเพียงแค่เกมเดียวนะครับในเกมนัดสุดท้ายเมื่อซีซั่นก่อนที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดจนกระทั่งเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับเจ้าตัวย้ายไปร่วมทัพเซาท์แฮมป์ตันโดยค่าตัว 10.5 ล้านปอนด์เพราะมี add-on เพิ่มเติมอีก 4 ล้านปอนด์ตัวซีซั่นนี้เนี่ยเจ้าตัวเล่นกับเซาท์แฮมป์ตันไปแล้ว 4 เกมนะครับแล้วก็อีก 1 เกมในบอลถ้วยคาราบาวคัพเรียกได้ว่าเป็นแข้งตัวหลักของเซาท์แฮมป์ตันในฤดูกาลนี้เลยครับไปต่อที่รายที่ 6 ครับเป็นผู้รักษาประตูกันบ้างครับกวินบาซูนูนายด่านจากไอร์แลนด์เข้าร่วมอะคาเดมี่ของแมนซิตี้ตั้งแต่อายุเพียง 16 ปีนะครับย้ายมาจากแชมร็อกโรเวอร์ทีมในลีกบ้านเกิดแต่ว่าเจ้าตัวไม่เคยได้รับโอกาสลงสนามในทีมชุดใหญ่ของสโมสรเลยก่อนที่บาซูนูจะย้ายไปร่วมทัพเซาท์แฮมป์ตันเมื่อซัมเมอร์ปีก่อนนะครับค่าตัว 15 ล้านปอนด์ต้องบอกว่าซีซั่นแรกในพรีเมียร์ลีกของบาซูนูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าเซาท์แฮมป์ตันตกชั้นสู่แชมเปี้ยนชิพแต่อย่างไรก็ตามครับแม้จะหล่นลงไปเล่นในลีกรองแล้วแต่ว่าบาซูนูยังเป็นนายด่านตัวเลือกแรกของเซาท์แฮมป์ตันณปัจจุบันอยู่ครับคนที่ 7 ครับเป็นทางด้านของคาร์ลอส บอร์เกสแนวรุกที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมสำรองเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยบอร์เกสทำไป 21 ประตูจาก 24 เกมให้กับทีมสำรองนะครับทำให้ถูกได้รับการเสนอชื่อเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของทีมด้วยครับแต่อย่างไรก็ตามครับเจ้าตัวไม่เคยสัมผัสเกมกับทีมชุดใหญ่เลยก่อนที่จะย้ายไปร่วมทัพอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัว 17.3 ล้านปอนด์แม้จะได้รับข้อเสนอความสนใจจากเวสต์แฮมแต่ว่าเจ้าตัวเลือกที่จะไปเติบโตในเมืองดัชในประเทศเนเธอร์แลนด์กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับรายที่ 8 ครับเพิ่งย้ายทีมสดๆร้อนๆเมื่อซัมเมอร์นี้คือโรมิโอลาเวียครับอีกหนึ่งนักเตะที่เซาท์แฮมป์ตันดึงตัวไปจากแมนซิตี้นะครับลาเวียเนี่ยย้ายมาเป็นนักเตะของซิตี้เมื่อปี 2020 จากอันเดอร์เลชนะครับทีมในเบลเยียมบ้านเกิดของตัวเองโดยลาเวียเนี่ยคว้าแชมป์กับทีมสำรองของแมนซิตี้ทั้งชุด U18 และ U21 ถือว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองเหลือเกินซึ่งที่ผ่านมาเจ้าตัวถูกส่งลงเล่นกับทีมชุดใหญ่ไป 2 เกมนะครับคือในเกมคาราบาวคัพ 1 นัดแล้วก็ FA คัพอีก 1 เกมก่อนที่จะย้ายไปร่วมทีมเซาท์แฮมป์ตันเมื่อซัมเมอร์ปีก่อนนะครับด้วยค่าตัว 10 ล้านปอนด์พร้อมกับซิตี้ได้เงินเพิ่มเติม add-on ใน 4.5 ล้านปอนด์นอกจากนั้นเมื่อลาเวียย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันไปร่วมทัพเชลซีในซัมเมอร์นี้เนี่ยซิตี้ได้เงินเพิ่มเติมอีกตามเงื่อนไขคือ 10 ล้านปอนด์เท่ากับว่าในดีลของลาเวียเนี่ยทำเงินให้กับแมนซิตี้สูงถึง 24 ล้านปอนด์เลยทีเดียวครับไปต่อที่รายที่ 9 ครับเป็นอีกหนึ่งผู้รักษาประตูครับอย่างเจมส์แทฟฟอร์ดนายด่านที่สร้างชื่อจากลีลาการเซฟในศึกยูโรU21 ครั้งล่าสุดจนสามารถพาทีมชาติอังกฤษเนี่ยคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จนะครับส่วนในนามสโมสรเนี่ยต้องยอมรับว่าเจมส์แทฟฟอร์ดไม่ค่อยได้รับโอกาสกับแมนซิตี้มากเท่าไหร่นักส่วนใหญ่เนี่ยคือการปล่อยยืมตัวออกไปนะครับยืมตัว 3 ครั้งกับ 2 สโมสรครับคือแอคริงตันและก็โบตันก่อนที่ซัมเมอร์ที่ผ่านมาจะย้ายทีมแบบถาวรไปร่วมทัพเบอร์ลี่ด้วยค่าตัว 19 ล้านปอนด์พร้อมกับการยึดเป็นมือหนึ่งของทีมได้สำเร็จครับปิดท้ายคนสุดท้ายครับโคพาเมอร์นักเตะลูกหม้อขนาดแท้ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เข้ามาร่วมทีมตั้งแต่อายุเพียง 8 ขวบเท่านั้นโคพาเมอร์เนี่ยว่ากันตามตรงคือนักเตะที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาให้โอกาสมากพอสมควรในช่วงปีที่ผ่านๆมานะครับครั้งแรกที่ได้ลงเล่นคือฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ก่อนที่บทบาทของเขาจะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆได้โอกาสโชว์ผลงานมากขึ้นเรื่อยๆครับอย่างในช่วงก่อนเปิดฤดูกาลที่ผ่านมาครับโคพาเมอร์ได้รับโอกาสจากเป๊ปแล้วก็ตอบสนองได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับทำประตูได้ทั้งในรายการ Community Shield แล้วก็ Super Cup แต่ว่าการเข้ามาของเจเรมี่โดกูครับทำให้โคพาเมอร์โอกาสที่จะลงสนามมันค่อนข้างจะน้อยลงจนสุดท้ายมีข้อเสนอจากเชลซีขึ้นเข้ามาทำให้ทุกอย่างมันบรรลุข้อตกลงครับโคพาเมอร์ย้ายไปเป็นสมาชิกใหม่ของเชลซีด้วยค่าตัว 42.5 ล้านปอนด์นะครับและนี่คือทั้งหมดของนักเตะจากอะคาเดมี่ของแมนซิตี้ที่ปล่อยออกจากสโมสรในช่วง 6 ปีที่ผ่านมาพร้อมกับโกยเงินเนี่ยมากกว่า 200 ล้านปอนด์ครับชาวขอบสนามด้วยว่าแฟนบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเสียดายกับดีลนักเตะดาวรุ่งคนไหนไหมหรือว่าไม่น่าปล่อยใครออกไปจากทีมบ้างคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับและนี่คือทั้งหมดของขอบสนาม INSIDE พรุ่งนี้จะเป็นเรื่องอะไรกดไลค์กดแชร์ติดตามขอบสนามไว้ครับ